สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โบตอนนี้เราอยู่ที่งานอะไร
BANDAI SPIRITS HOBBY EXHIBITION ครับ
ปี สองพันยี่สิบ
นะก็วันนี้นะครับก็เป็นงานเกี่ยวกับงาน
อย่า
Gunpla นะครับเป็นเกี่ยวกับว่าส่วนรวมนะครับนวัตกรรมของโมเดลเรียกว่าเรียกว่าโมเดล
อืม
kit ทั้งหมดเลยนะครับมาอยู่ในงานนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆภายในบูธนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าในบูธมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไฮไลท์มันมีอะไรไปกันปะ
มีอะไรบ้าง ไปกันเย่
ตอนนี้เรามาอยู่ที่มุมอะไรครับน้องหลิน
เขาเรียกอะไรนะมุมแข่งอะแป๊บนึงขออ่านขออ่านนิดนึง
วิว วิว builder ครับ builder ครับ
โอเค
เดี๋ยวต้องบอกก่อนกติกาคือเขาจะมีการลงทะเบียนออนไลน์ก่อนนะครับก่อนงานเนี่ยประมาณสามเดือนพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บมา confirm หน้างานว่าส่งอะไรบ้างก็จะมีการกรอกนู่นนั่นนี่แหละนะแล้วก็มาส่งหน้างานนะครับ
ใช่ ใช่ ก็เริ่มมีสังเกตอยู่ว่าจะเริ่มมีกันดั้มหลายๆตัวก็มาวางบนตู้โชว์แล้วเนาะ
งานนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นงานแข่งประกวดเพื่อหาตัวแทนประเทศไทยนะครับวันตัดสินเป็นยังไงเดี๋ยวก็ลองติดตามในเพจนะครับของทางดิมทอยเอานะ
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็เป็นซุ้มหนึ่งอะเนาะแล้วยังไม่พอนะเราก็ยังมีซุ้มตรงข้ามเราอีกพี่โบเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูกันเนาะ
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศตรงบูธนี้คร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไงปะ
อันนี้นะคะคือผู้แข่งขันต่างๆนะคะที่ลง นะลงชิ้นงานของตัวเองกันไว้นะเขาก็ต่อแค่คิวรออย่างนี้เลยต่อคิวอย่างนี้เลยนะคะนี่เขาก็จะมีผลงานสวยๆของเขาลงกันเพียบ นี่คือผลงานใหญ่
นี่นี่เราเจอคนหนึ่งเจอคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
แม่บ้านกันดั้มแม่บ้านกันดั้ม
อ๋อนี่แม่บ้านกันดั้มอ่ะเดี๋ยว
แม่บ้านกันดั้ม
สวัสดีครับจากไหนครับเอ่ย
เชียงใหม่ค่ะ
จากเชียงใหม่เพจอะไรครับ
เชียงใหม่
เพจแม่บ้านกันดั้มค่ะ
แม่บ้านกันดั้ม
ฝากด้วยนะคะกิ้ง
วันนี้มาส่งอะไรครับส่วนลง
แข่งเลย อ๋อ
อ๋อโอเค
เป็นงานเกี่ยวกับอะไรคะ คอนเซปต์ของคอนเซปต์มิเล็ก
อ๋อเป็น Alice in Wonderland ค่ะ
Alice in Wonderland ที่แบบเป็นอ่าสาวน้อยที่หลงเข้าไปในอีกมิติหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้อันนี้อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อถ้าท่านเนื้อเรื่องอะใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้
ค่ะ
เออ
เป็นแบบเหมือนเป็นโต๊ะน้ำชาอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นคอนเซ็ปต์ประมาณ
อ๋อ
อ๋อโอเคยังไงฝากติดตามเพจแม่บ้านกันดั้มนะคะ โอเคขอบคุณนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
มาก
ส่งงานครับ
<laughs>
ส่งงานดีมทอยก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ซีคอนศรีนครินทร์ต่อ
ครับผม
อ๋อ อันนี้มาจากไหนคะ มาจากช่องไหน ช่องไหน ช่องไหน
มาจากช่องติดกันพลาครับผม
เย้
ทำกันดั้มก็ยังทั้งทำอยู่นะ
อันนี้มาส่งตัวอะไรอ่ะ
ครับ
แอบแบบว่า spoil เล็กน้อยได้ไหม หรือว่าเดี๋ยวรอ
เอ่อทริไทออนทรีไทออนทรี
ไทออนทร
ไทออนที
ี
อ่ะยัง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 ไม่
อ่า
spoil นะ เรามาดูที่งานจริงนะคะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ฝากช่องก่อน
อ่ะช่องติดกันพาอย่าลืมเข้าไปกด sub ให้ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็อย่าลืม Spirit Channel นะครับผม
<laughs>
นั่งดูตลอดเลยชอบมากของสุ่มอยากได้สักอย่าง
ได้ค่ะ
โอเคครับครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าบรรยากาศคนที่มาส่งงานเนี่ยถือว่าคึกคักมากปีนี้นะครับถึงจะเป็นปีที่ติดโควิดมีมีโรคระบาดโควิดนะแต่สุดท้ายคนก็ยังมาส่ง
อืม
มีเวลาอยู่บ้านทำมากกว่าเดิมพี่โบ้
เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นต่อกันว่าเป็นบูธอะไรไปกันไปโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ตรงไหนครับน้องหลิน
โอ้บูธขายของแน่นอนนะคะ โซนนี้จะมีทั้งโซน limited Gundam แล้วก็ขายของอ่า Gunpla ทั่วไปนะคะ
ก็ในงานนะครับก็สินค้าค่อนข้างจะลดราคามากเลยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ limited เนี่ยเมื่อเช้ามาขายดีมากเพราะว่าเราก็ไปต่อเลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาวุ่นวายอาการเติม
โดนไปเท่าไหร่คะพี่โบ
โอ้โหเยอะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปถามดีกว่าว่าในงานมีอะไรถามเจ้าหน้าที่ดีกว่าเพราะเราออกมามาไม่รู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปถามงานถึงเมื่อไหร่ไงเดี๋ยวให้เขาไปบอกกันปะงานนี้จัดถึงเมื่อไหร่ครับนี่คืองานอะไรเอ่ยแนะนำ
เออ เลิศ
อันนี้
หน่อยครับ
งานนี้นะคะชื่อว่างาน BANDAI Spirit Hobby Exhibition นะคะ สองพันยี่สิบ
อ๋
อืม
อ่าปีนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะรู้จักกันในชื่อ
อ
Gunpla Expo
ค่ะ
อ่า
ปีนี้เราแบบมี character มากมายเพิ่มขึ้นเราก็เลยขยับขยาย
อ๋อ
รีเปลี่ยนชื่องานใหม่ยาวกว่าเดิม
อ๋อครับในงานนี้มีอะไรบ้างครับไฮไลท์บ้างในงาน
ไฮไลท์หลักๆเลยนะคะที่เพิ่งลงมาเลยก็คือ เอ็ม จี อี เอ็กซ์
อ๋อ เอ็ม จีเอ็กซ์
เอ็มจี เอ็กซ์ตอนนี้ก็คือเพิ่งมาเพิ่งมาเลย
เอ็ม จี เอ็กซ์
อืม
มาแล้วก็มาขายที่นี่เป็นที่แรก แล้วนอกจากนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะมีตัวอ่า Black Pokemon
แบ็คโปเกมอน
อ๋อ จะเป็นสินค้า new item เลย
ใช่ค่ะ
ใช
new item ก็คือพามาที่เนี่ยเยอะหลายอัน
่
แล้วก็สินค้ายอดฮิตคิตตี้ กันดั้ม
อ๋อ คิตตี้ก็ของ
อ๋อ
ใช
เพิ่งมาเติมอีกรอ่บนึงนะคะ
เพิ่งมาเติม
อย่าลืมนะครับมาครับงานมีถึงวันไหนถึงวันไหนครับ
อ๋อ
ค่ะสำหรับงานนะคะก็มีตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ อยู่กันยาวๆ สิบสอง วัน
อืม
อย่าลืมแวะมากันนะครับโอเค
ได้เลยแวะมาเยอะๆเลย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันต่อกันไป
พี่บอ
อะไรเอ่ย
อวด เมื่อกี้หลินเพิ่งไปลงทะเบียนมาทางบูธนี้นะคะ
ได้
ก็จะได้ตัว
หน้ากาก
แมสปิดปากนะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปถามเจ้าหน้าที่ดีกว่าว่าเขาเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรแล้วทำอะไรบ้างได้หน้ากากยังไงเดี๋ยวเราไปถามดีกว่าป่ะ
อืม ไปค่ะ
มามามาวันนี้มาโอ้มาแล้วเจอกันเจอกันแล้วคุ้นหน้าคุ้นตากันนะเจอ
เย <laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ
กันบ่อยสวัสดีครับอ่ะ
ทุกงานเลย
ค่ะ วันนี้โปรโมชั่นในงานนะคะ เราก็มีเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทนะคะก็จะได้เป็นสติกเกอร์
ครับ
Gunpla สี่สิบ Anniversary นะคะ ขนาด เอ ห้า นะคะ แล้วก็ซื้อครบ สองพัน บาทนะคะ จะได้รับตัว Gunpla โลโก้ kit นะคะตัวนี้
อ่าครับ
อืม
ก็ สามพัน บาทนะคะ จะเป็นตัว tooth case นะคะ ก็คือเป็นตัวนี้
อ
อ่า
นะคะ แล้วก็ห้าพัน
ื ม
บาทจะได้เป็นตัวนี้นะคะ
อ่า
จะเป็น tooth box นะคะ แล้วก็ในส่วนของ
อืม
เจ็ดพัน บาทเนี่ย เราจะมีสินค้าให้เลือกทั้งหมด สาม รายการนะคะ ก็เป็น หนึ่งต่อร้อย Double O Riser นะคะ แล้วก็ หนึ่งต่อร้อย ไอริออสนะคะ กันดั้ม แล้วก็เชรูดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของ
อ่าฮะ
หมื่น บาท ก็จะมีตัวเอ่อ เอ็ม จี เป็น wing นะคะ เป็น wing กันดั้ม อี ดับเบิลยู World นะคะ
อ่าครับ
แล้วก็ในส่วนของ หมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ฮะมีถึงหมื่นห้าแล้วเหรอ
ใช่ หมื่นห้าพัน บาท ก็คือจะรับไปเลยทั้ง
เธอแบบจุกๆอ่า
สอง ชิ้นนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ หนึ่งต่อร้อย Full Mechanic Gundam Barbatos Lupus นะคะ แล้วก็
อืม
เออ
เป็นอ่ากิมาริสทูเปอร์นะคะ แล้วก็ส่วน
อ่าคิมาริส
สองหมื่น บาทเนี่ยจะรับไปเลยทั้ง สอง ชิ้นนะคะ กับ เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อย Double O Gundam Seven Sword อ่า Transom Mode Special Coating นะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นตัว เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อยนะคะ เป็น Gundam เอส ที Turn Less นะคะ
โอ้โหเมื่อกี้น้องหลินมาอันนี้ทำไงถึงได้ครับ
นี่
อ่าอันนี้จะต้องมาสแกน คิว อาร์ code ทางด้านนู้นนะคะ เราจะมีเป็น
อ่า
คิว อาร์ code เป็นการทำแบบสอบถามนะคะ
ใช
แล้วก็จะได้รับตัว
่
Mask Limited Edition ตัวนี้ไปเลยนะคะ บอกเลยว่าใส่แล้วสบายมากๆ นิ่มมากๆผ้าตัวนี้นะคะ
อื
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ม งานมีถึงวันไหนครับ
มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สี่ ตุลาคมค่ะ
ครับผมโปรโมชั่นมีทุกวันนะไม่หมดรีบมานะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรามานะถ้าเรามาแค่ลงทะเบียนนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้แมสละหนึ่งอันนะครับ
ได้แน่นอน
นะครับนี่แนะนำเลย
ไม่ แบบอารมณ์แบบยังไม่ได้ซื้อของเขาแจกให้ก่อนแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวแมสสวยนะ Hobby Exhibition
แม่สวยแม่ผ้าด้วย ใช่
นะยังไงก็ลองมากันดูนะอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเราไปตรงส่วนอื่นกันปะตอนนี้เรามาอยู่ตู้เรียกว่าตู้โชว์อีกสำคัญอีกตู้หนึ่งนะครับเรียกว่า Fun to Build นะครับ
ค่ะ ใช
ตู้นี้นะครับจะเป็นตู้เหมือนกับว่าฮาโลพานะครับสี่สิบปี
่ อ่า ฮัลโหลพาสี่สิบปีเนาะ
กันพานะ
อ่ะฮะ
ก็ประมาณว่าเขาตู้เนี้ยจะมีความสำคัญยังไงนะครับก็มาดูกันว่าเนี่ยครับน้องหลินอ่านี่เลยมาดูกันเป็นการ
ค่ะ
modify นะเอาเรียกว่าหนึ่งต่อร้อยสี่สี่กับฮาโลพาเนี่ยมาผสมกัน
อือหือ มันมีรวมกันมีการแบบว่าทำสี
ใช่
แล้วก็เอออาจจะเป็นสีเดียวกับเขาก็ได้เนาะ
ใช่ก็คือเป็นการเรียกว่าเอาฮาโลพาตัวนี้หลินหลินครับอ่าฮาโลพาตัวนี้นะครับ
อ่าค่ะ อ่า เป็นฮาโลโมบา
มา modify ให้มาเป็นตัวแต่ละตัวละครก็เหมือนกับเป็นฮาโลสามารถเป็นหุ่นได้ทุกตัวของจักรวาลกันดั้มเลยนะครับจะบอกว่ามีขายไหมพวกนี้ไม่มีนะคือคุณต้องซื้อ
อืม อืม อ๋อ
โมเดลขนาดหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่นะครับตัวไหนแล้วมา mix กับตัวฮัลโหลตัวนี้นะครับก็คือฮัลโหลพลาโมบายฮัลโหลนะตัวนี้
ว้าว
นะต้องอย่างนั้นนะ
แล้วนี่เรามาอยู่ในซุ้มไหนต่อคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นบูธนะครับเรียกว่าสี่สิบปีกันพานะครับเริ่มแรกในเมื่อสี่สิบปีที่แล้วโมเดลตัวแรกที่เกิดนะครับก็คือกันดั้มนะครับตัวแรก first เป็นยังไงปัจจุบันออกเป็นยังไงอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากตู้แรกก่อนจะอธิบายได้ง่ายสุด
โอ้ ตู้แรกตรงนู้นเหรอ
ใช่
เฮ้ย
อ่าโอเค
กล่องนี้ฉันมี
อันนี้
ที่ที่มาเริ่มแรกนี่มาแบบว่าราคาถูกๆกันคือราคาตัวละร้อยบาท
ที่ ก็คือตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Ancient Gate นะครับ
Ancient Gate
คือเป็นเกรดที่เรียกว่าเกรด first นะครับไม่มีจุดขยับไม่มีอะไรเลยนะครับเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
โมเดลหุ่นกันดั้มเนี่ยจะเป็นหุ่นที่จุดขยับน้อยมากนะครับและแผงเล็กๆกล่องเล็กๆนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ไม่มีสีด้วย
แต่การพัฒนามาทั้งหมดสี่สิบปีเนี่ยการ อีโวของมันกลับมาพอสี่สิบปีผ่านไปนี่ครับตัวนี้เลยนะครับ ไอ เจ็ดแปด เอช จี นะครับตัวขนาดเท่ากันเลย
แน่นอนว่ามีสีสันขึ้นมาหน่อยแล้วก็จุดขยับก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย
ก็อย่างแซกก็เหมือนกันนะครับ Ancient Gate ก็จะแบบนี้เมื่อสี่สิบปีแล้วก็จะมาตอนนี้มาเป็นแบบนี้เนาะ
ก็จะมีสีแดงสองเฉดขึ้นมาหน่อย
อันนี้เป็นกรุ๊ปนะครับก็แต่ละตู้จะมีกรุ๊ปอ่า
เฮ้ยแบบนี้แบบนี้หาไม่ค่อยได้แล้วนะ
เราเราเคยขายอยู่แป๊บ
เคยหมุนไป
เราเคยขายอยู่แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีแล้ว
อ่าแล้วก็จะมีกันแคนนอนนะครับอ่าอันนี้ก็จะบอกเป็นการชิ้นส่วนนะระหว่างว่าเมื่อ การบ่งบอกนะครับชิ้นนี้ว่าเอ้ยเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยชุดจุดประกอบมันแค่นี้แต่ปัจจุบันเนี่ยจุดประกอบเนี่ยการแยกสีการอะไรเนี่ยมันจะเยอะขึ้นเนี่ยก็จะเป็นแบบตู้นี้เนาะ
สังเกตว่าแบบว่ามีเอาแต่ละชิ้นส่วนออกมาให้ด้วย
นะอันนี้ก็จะให้เห็นด้วยกันนะประมาณนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า หนึ่งต่อร้อยตัวแรกนะครับของ Gunpla นะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับตัวนี้คือรุ่นแรกเลยนะครับหนึ่งต่อร้อยกันพลา
อืม จริง
นะครับแต่ปัจจุบันก็จะเป็น ไอ เจ็ดแปดจุดสาม เอ็ม จี นะครับก็จะเป็นจุดขยับเรียกว่า เรียกว่าเยอะที่สุด
จุดขยับดีดีขึ้นสติกเกอร์น้ำดี
ทุกอย่างดีครับอันนี้ก็จะเป็นแซกนะครับเบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับกับแซก
อ่าเป็นเอ็มจี เนาะ
ตัวหนึ่งต่อร้อยตัวแรกนะครับอันนี้ประมาณนี้นะมาอยู่ที่
ค่ะ
Gunpla Anniversary นะครับตัวนี้นะครับก็จะบอกเกี่ยวกับ product Gunpla ที่มีอะไรบ้างนะครับก็จะมี อันนี้ตัวที่กำลังจะออกนะครับ
เฮ้ยจะบอกว่า Entry Grade เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลยนะพี่โบ
ถูก ล่าสุดนะตัวนี้อ่ะต่อ
ปีที่แล้วนี่ เอส ดี เอสดี
ใช่
ซี เอส ปีนี้เป็น
มินิแอนทิ
Integrate
แล้วราคาไม่แรงด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ต่อมาก็จะเป็น เอ็ม จี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่งออกมาล่าสุดนี้ก็มีขายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคือเป็นคอกม้า
ใช่ฉะนั้นมีเปิดไฟอะไรได้ด้วยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวรออีกสักสองวีคเดี๋ยวมีรีวิวมาไป
อันนี้ก็เป็น เอ็ม จี ตัวแรกที่มีไฟ
ใช่ ไม่ใช่มีไฟเขาเรียกว่ามีไฟทั้งตัว
ถือว่า มีไฟทั้งตัวด้วย
ใช่
ว้าว
อ่า ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า เอช จี นะครับซาคุนะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ
หน้ากล่องสวยมากพี่โบ ตัวเนี้ยที่เปลี่ยนไปคือหน้ากล่องที่มีลูกถีบถีบ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด อ่ะ
ใช่
อืม
ตัวนี้สวยมากนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็เป็นตัวนี้เรียกว่าตัว
Beyond Global
Beyond Global นะ
เค จี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Beyond Global
ตัวนี้นะ ครับก็ประมาณว่า อ่า นี่ก็คือเป็นตัวฉลองสี่สิบปีนะครับ ตัวนี้
ใส่ลง
นะตัวต่อมานะ อันนี้ตัว จี สี่สิบ
จี สี่สิบ คือ Gundam Anniversary สี่สิบ ปี
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเพิ่งออกมาเนาะกล่องดำนะ
อ่า จะบอกว่ากล่องสวยมากนะคะ
นะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะของตู้นี้นะเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันปะ
อือฮึ เราอยู่ในบูธอะไรคะ เราเห็นคนแบบว่านั่งต่ออยู่ข้างหลัง
อันนี้ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าบูธ how to นะครับ ก็คือบูธให้ประกอบกันดั้มนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าให้ประกอบฟรี แต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยก็จะมีแล้วก็ตู้ให้ทำบุญนะครับทำบุญมูลนิธินะครับ
ค่ะ มีกล่อง
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับประมาณว่าให้เราเนี่ยนะครับทำบุญนะครับ
ค่ะ
ให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยประกอบกันดั้มนะครับ ให้มารู้จักกันนะว่ากันดั้มเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ
อ่าเนี่ยครับประมาณนี้
ก็คือแบบว่าได้แบบว่าฝึกทักษะฝีมือด้วย แล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ใช่ ก็เหมือนประมาณว่าใครยังไม่รู้จักกันดั้มเนี่ยก็สามารถที่เข้ามาต่อลองดูนะครับ ว่าเออมันชิ้นส่วนเป็นยังไงเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็เข้ามาดูกัน
ได้ ก็เข้าไปหยอดคนละสิบยี่สิบแล้วแบบตัวแล้วแต่ตัวเองอะเนาะ
ครับก็เหมือนเราทำบุญเข้าไปนะครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
ต้องบอกก่อนนะครับหนึ่งรอบเนี่ยรับอยู่ที่แค่ยี่สิบคนนะครับ ยังไงก็ลองแวะมาดูนะครับถ้าใครอยากมานะครับ ก็แวะมาได้ที่พารากอนนะครับ
นะคะ ก็มีตั้งแต่วันนี้เป็นถึงวันที่สี่ตุลา
รีบมากันนะครับ limited ยังพอมีอยู่นะครับ ตอนนี้
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมนะกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งนะครับ อย่าลืม
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป
แล้วอย่าลืมนะคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าอยากให้เราถ่ายอะไรทำอะไรคอมเมนต์มา แล้วใครไปงานแล้วมาคอมเมนต์กันนะครับ ว่าใครมาแล้วเราจะได้รู้ว่าใครมาไม่มาบ้างนะโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าเวลาสวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้